นี่มัน สองพันยี่สิบห้า แล้วนี่นา ปีนี้สวนดอกไม้ยิ่งยงเขาเปิดแล้วนะ แล้วเราก็จะพาไปที่อารุณคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งด้วยค่ะทุกคน งานนี้สั่งที่จุกๆไปเลยค่ะ ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็มีฝนบ้างเป็นบางวันค่ะ บางวันฝนก็ไม่ตกเลยนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็มีหมอกขึ้นมาด้วยนะคะ จริงๆม่อนแจ่มเป็นอะไรที่เรามาไม่ค่อยบ่อยเลยนะคะ นานๆทีมาค่ะ และตั้งใจมาเลยก็เป็นสวนยิ่งยงสวนดอกไม้นะคะ ซึ่งเราต้องมาให้ได้ทุกปีค่ะ ส่วนปีที่แล้วไม่ได้มานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ใช่เท่าไหร่ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน และก็ได้ยินใครๆหลายๆคนบ่นว่าทำไมช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกเหมือนหลายๆปีมานี้ม่อนแจ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยโฮมสเตย์เยอะไปหมดเลยค่ะทุกคนวิวก็คือไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่แล้ว ทุกคนเห็นข้างบนไหมคะสวนอยู่ข้างบนค่ะ แล้วนี่เราก็กำลังจะขึ้นไปนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านหนองหอยใหม่ค่ะ ใช่ไหมน่าน่าจะใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะ ถ้าใครเอารถมาแล้วไม่สะดวกขึ้นไปก็จอดตรงนี้ได้ค่ะ และนี่คือเส้นทางที่เราจะขึ้นไปนะคะ ค่อนข้างชันอยู่ค่ะทุกคน อันนี้คือทางขึ้นค่ะ ทางไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีคันข้างบนมาเราก็ต้องหลบให้เพื่อนนะคะ ส่วนตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นสนามจอดรถนะคะ ถ้าใครเอามาแล้วมาไม่ขึ้นมาไม่ได้ก็จอดไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ทางสวนน่าจะมีรถให้เราเรียกบริการขึ้นไปอยู่นะคะ วันนี้ก็มีคนมาสวนก็เยอะอยู่ค่ะ บางคนเขาก็ลงมาแล้ว ส่วนเราก็กำลังจะขึ้นไป อันนี้เราก็ต้องรอให้เขาขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องตั้งหลักให้ดีก่อนที่จะขึ้นไปค่ะ ถ้าใครรถแรงก็คือพุ่งไปทีเดียวก็คือถึงเลยนะคะ ส่วนเรารอบนี้ไม่ได้เอารถคันที่แรงๆมานะคะ ก็จะเป็นแค่เวฟค่ะ เดี๋ยวจะได้เดินหรือเปล่ามารอดูกันค่ะ และนี่ค่ะได้เดินแล้ว แต่เดินแค่แป๊บเดียวนะคะ ทุกคนเราก็ได้ขึ้นรถมาต่อค่ะ บอกเลยว่าเดินไม่ไหว ช่วงนี้อ้วนมากค่ะ เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาสร้างโฮมสเตย์ขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะ ทุกคน เยอะมากเลยอะ แล้วเราก็ขึ้นไปต่อนะคะ นี่ถึงป้ายแล้ว ปีนี้ก็จะเป็นบลูซันเวียสีแดงสีม่วงนะคะ แล้วก็มีเป็นบานไม่รู้โรยสีขาวจะอยู่ข้างล่างค่ะ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องแปลงร่างก่อนนะคะ เปลี่ยนรองเท้าก่อนเลยหนึ่ง ต้องใส่ส้นสูงเท่านั้นค่ะ ฉันต้องสูงที่สุดในสวน ใส่ไปนานๆก็คือเจ็บนะคะพี่น้องนะจุดๆนี้ คู่นี้ก็คือถ้าไปเดินข้างบนที่เป็นสะพานก็คือดังลั่นเลยเอาค่ะ ใส่ต่อไปนะคะ เราต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ ไม่งั้นเจ็บเท้าแน่นอนค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๊บสูงปั๊บ ไม่ต้องไปต่อความสูงที่ไหนเลยนะคะ โอเค และเสื้อตัวนี้ก็เพิ่งจะได้มาค่ะ นี่ก็คือไม่ซักเลย ความลับดาราสาวสุดๆ แค่เสื้อตัวนอกนะคะ เราก็ใส่กันตรงนี้เลย และนี่ก็คือวิวจากห้องน้ำนะคะ มองตรงไปก็จะเห็นเป็นวิวภูเขา แล้วก็มาห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มีกระจกให้ดู มีท้องฟ้าสวยๆ ก็ห้องน้ำก็สะอาดอยู่ค่ะ พอเขาได้อยู่ พอเสร็จปุ๊บเราก็มาซื้อบัตรเข้านะคะ คนละห้าสิบบาทค่ะ เด็กน่าจะสามสิบหรือเปล่าน่าไม่แน่ใจ ชุดให้เช่าด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นเก่าของดอกไม้ เก่าละห้าสิบบาท เออ ถ้าใครอยากเช่าไปนะคะ ก็มีดอกแดงดอกม่วงก็เช่าไปเพิ่มความเก๋ๆสวยๆเนาะ เออ สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยได้อยู่ ก็เออ ไปเลย สายคอนเทนต์อย่างเราไม่พลาดอยู่แล้วที่จะถ่ายทุกแอปพลิเคชัน เอาไปลงทุก ทุกแอป เออ นะ ก็คือสามารถอยู่สวนได้ทั้งวันนะคะ นี่อยากได้มุมสูงก็เลยต้องให้คนถ่ายไปอยู่ข้างบนดาดฟ้าแล้วเราก็อยู่ข้างล่างนะคะ แต่อยู่ข้างบนมองมองลงมาก็คือเหมือนดอกยังไม่เต็มอะใบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่เหมือนปีสองปีที่แล้วรู้สึกว่ามันเต็มมากกว่านี้ค่ะ ดอกดอกมันก็จะเยอะกว่านี้ แต่บางช่ออ่ะมันเหมือนมันร่วงไปแล้วอ่ะ อืม ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันร่วงไปหมดหรือเปล่า หรือว่ามันยังยังขึ้นมาไม่เต็มที่หรือยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ทำไม่ถึงเท่าปี น่าจะสองสามปีก่อนอ่ะ เออ ที่เรามารู้สึกว่าสวยกว่า และตรงนี้ก็จะเป็นบานไม่รู้โรยค่ะ เป็นสีขาว แล้วก็วิวข้างล่างก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อชิงช้าให้นั่งด้วย อืม มุมที่พลาดไม่ได้ก็คือตรงนี้นะคะ เราก็ต้อง เออ แล้วก็ที่พลาดไม่ไม่ได้เลยก็คือมุมเปียโนจะเป็นเปียโนไม้นะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบ อืม เป็นสีขาว เป็นลวดลวดหนามสีขาว แล้วก็ไม่มีดอกไม้มาวาง พอมาวางปุ๊บมันรู้สึกว่าไม่ค่อยมินิมอลเลยน่าจะไม่มี น่าจะสวยกว่า อืม พอถ่ายมุมนี้ก็สวยอยู่ พอมีหมอกมากับวิวดอยก็คือโอเคได้อยู่ และนี่ก็คือรอรอคิว รอรอคิวถ่ายอยู่ อืม ก็เลยทำทรงแอ๊กแอ๊กถ่ายก่อน ว่าไป นี่มากับน้องหลี่หนึ่งคน แล้วก็มากับนางเย่อหนึ่งคนนะคะ คนวันนี้วันธรรมดาก็เยอะอยู่ค่ะ เนี่ย ถ้าตรงตรงนี้ก็สวยเป็นหย่อมๆ เยอะเป็นหย่อมๆ บางเป็นหย่อมๆ ส่วนตรงนี้ก็คือบางเลยอะทุกคน มันเหมือนไม่เต็มที่อ่ะ เออ ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่า มันควรน่าจะสวยกว่านี้ไหม พอมาถ่ายมุมนี้บ้างก็ถ้าสมมุติมีโด มีมีอะไร
ไปเราจะดูนู่นไป
มีโดรนเออถ้ามีโดรนถ่ายข้างบนน่าจะสวยอยู่ แต่ถ้า ฉันไปอยู่มุมนู้นถ่ายมามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออ นี่ก็คือหนุ่มๆเขาอยากไปถ่ายตรงนี้นะคะ
ปีนี้มีสีม่วงมีเยลโล่
โอเคขึ้นมา กับ
มีดอกสีแดง
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
แล้วแม่ก็มี
ขึ้นมาตรงนี้เขาก็บางคนเขาก็ขึ้นไปอยู่ดัดฟ้าแล้วก็มองลงมาข้างล่างค่ะทุกคน นี่ก็กำลังจะเดินขึ้นไปดูเหมือนกัน เออ รองเท้าเราก็คือสูงมากแต่เราก็อยากจะขึ้นไปดูเนาะ เพราะว่าทุกๆปีไม่เคยขึ้นเลยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
น้อง
ถ้าสมมติว่าดอกมันเต็มกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะ
บนท็อปวิว
เออ อันนี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อ่ะ
เหมือนตอนนี้มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ดัดฟ้าก็อยู่ไม่สูงมากอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็ไม่ให้นั่งข้างบนนะคะว่าเพราะว่ามันอันตรายค่ะ
ให้ดูรองเท้าฉัน ให้ดูกระโปรงฉัน ว้าวว้าว ดูดูดู อืมมีของขาย ให้ดู ปึ๊บ อืม นี่ ก็มีนี่ มีนี่ เหมือนมือของฉันไหม นี่ มีเหมือนกัน เท้า อ๋อ มีนี่ด้วย อืม ตุ๊กตา สำหรับปีนี้นะคะ มี red salvia blue salvia แล้วก็บานไม่รู้โรยสีขาว ว้าว ว้าว ซื้อ แถวนี้น่าจะมินิมอลสุดละ ชื่อ ไปกันต่อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปอีกที่หนึ่งเลยนะคะ เก็บรองเท้าก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าใส่นั่งรถเดินก็คือเจ็บเท้าไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกพร้อมบินแล้วค่ะ เราก็จะไปที่หนึ่งซึ่งไม่ไกลมากนะคะ ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงโลค่ะชื่อว่าอารุณ
เออใช่มะเขือเทศมะเขือมะเขือเล็กอ่ะ
คาเฟ่แอนด์แคมปิ้งนะคะ เรารู้จักพี่คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของพี่สาวอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ลงมาแล้วก็ไปผ่านบ้านหนองหอยมาอีกทีหนึ่ง
สถานีต่อไปเราจะไปอารุณคาเฟ่แอนด์แคมปิ้ง
แล้วก็คาเฟ่ก็จะอยู่ข้างบนขวามือค่ะ
ย้อนมาทางเดิม
มันขึ้นได้สองทางนะคะ ถ้าเรามาจากเส้นนี้ก็คือน่าจะขึ้นข้างบนเลย
แล้วก็น่าจะขึ้นข้างบนอีกนิดนึง
ซึ่งก็ไกลอยู่นะคะ ทางที่ดีก็คือไปขึ้นทางอีกทางนึงอะที่อยู่
ทางไป
ใกล้ๆตรงคาเฟ่เลยอะไม่ต้องขึ้นดอยตรงเนี้ย
และดู โฮมสเตย์เพียบ
อืม แต่ว่าไปก็คือโฮมสเตย์ก็คือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคน อันที่เราคิดว่าไม่มีก็คือมีนะคะ ขนาดว่าขึ้นมาบนนี้แล้วก็คือ
รถมานะคะต้องหลบให้เขานะคะ
เหมือนข้ามเขาไปอะคิดว่าไม่มีแล้วก็คือยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครคิดว่าที่พักเต็มนะคะ ไม่มีเต็มค่ะ น่าจะเต็มช่วงหน้าไฮหรือเปล่าไม่รู้ แล้วนี้รถมาเราก็หลบให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่าทางมันเล็กมาก
นี่เห็นแตงด้วยนะครับเอ้ย โอเคไปได้
เออ จี พี เอส น่าจะให้เรามา มา มาเส้นนี้ไง มันก็เลยรู้สึกว่าทุลักทุเล แต่เออ ก็มาเห็นวิวเห็นเขาปลูกพงปลูกผักอะไรบ้าง เออ ก็น่า น่าสนดีนะคะ ทางก็มีแค่ แค่นี้ค่ะ ถ้าสมมติรถใหญ่มาก็ต้อง ต้อง ต้องถอยให้กันน่ะ ต้องดูดีๆ
ไอ้ตรงนู้นมันไม่มีทางลงหรอ
เออถ่ายถ่ายซะเยอะเลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
คาเฟ่มันอยู่ตรงนู้นน่ะ
นู่นค่ะอยู่ตรงนู้น
แล้วทางไป
ตรงไหนอะ เออ ตรงนู้นแหละ เออ ที่ว่าเป็นดอกไม้อะ ไม่ได้ถามเขาด้วยว่าดอกอะไร
ไกลอยู่นะ เออ
ตอนนี้ช่วงนี้เขาก็กำลังจะปลูกปลูก
นี่ตรงนี้
อ่า ผักกาดขาวกันนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปี ใช่แล้วก็มีกะหล่ำปีบางส่วนเขาก็กำลังเก็บอยู่นะคะ
เดียวเหมือนขึ้นเขาค้อเลย
ผักกาดขาวผักกาดขาว อันนี้คือกะหล่ำปลี
นี่ไง สวนกะหล่ำปี น่าจะ เออ เขาเพิ่งปลูกได้ไม่นานเองมั้ง
เธอฉัน
แล้วนี่ก็คือโฮมสเตย์เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
เตข้างนี้เยอะเหมือนกันเนี่ย
ที่พัก มีโดม อืม เต็มไปหมด
ข้างนี้ก็เยอะ
และเราก็ถึงหรือยัง ยังค่ะ ต้องไปต่ออีกนิดนึงนู่นไงอยู่ตรงนู้นแล้ว
นี่ไง พี่น้อง ถ้าไม่สวยนะ
เออถ้าไม่สวยนะเธอนะ
จะทุบให้นะ
มาทำอะไรที่นี่
<laughs> ก็ มีคนมาอยู่นิดนึง ค่าเข้าห้าสิบบาท ห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง
ดอกอะไรวะเด็ก
ไม่รู้อ่ะ เออพอมาอยู่ใกล้ๆก็ได้อยู่นะเนี่ย มี สองเจ้าแล้วสาม
นั่นเหรอ เอาเนี่ยเหรอ
อืม
เอานั่นแล้ว
พอมาถึงก็คือเราก็ถ่ายรูปให้พอเป็นพิธีนะคะ เพราะว่ามาถึงแล้ว ก็มีค่าเข้าคนละห้าสิบ แล้วก็เครื่องดื่มนี้ใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง เพราะว่ามีค่าเข้าแล้ว อืม ดอกอันนี้เราต้องมาถ่ายใกล้ๆนะ ถ้าถ่ายไกลๆมันก็ไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน และมุมนี้น่าจะเป็นมุมมหาชนอยู่นะคะ เออ ถ่ายไกลๆมีดอกไม้แล้วก็มีเป็นตัว ตัวบ้านตัวนี้ที่เป็นตัวคาเฟ่อะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าไปสั่งเมนูกันนะคะ เมนูก็เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ค่ะทุกค่ะทุกคนก็ ก็ได้อยู่
คนละตัว
ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็มีอีกหย่อมหนึ่งนะคะ เราก็มาถ่ายตรงนี้ เรารู้สึกว่าตรงนี้มันเยอะกว่าอีกตรงหนึ่งค่ะ ตรงนี้เยอะกว่าบานกว่าด้วย วิวก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่จึ้งเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างเยอะเหลือเกินค่ะทุกคน เออ แล้วรู้สึกว่าอ้วนด้วยก็เลยรู้สึกว่า อืม ถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นค่ะ ขึ้นอืดอย่างเดียว เออ นะ โอเค แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ประมาณสักช่วงหนึ่ง แล้วก็เราก็เตรียมตัวกลับกันได้แล้วค่ะ
โอเค ดูข้างล่างเสร็จแล้ว
จบการรีวิว
ของอร่อยอยู่ในนี้ครับ